ก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยก็ไม่พูดเรื่องนี้ใช่ไหม พรรคเพื่อไทยเขาก็ปฏิเสธว่าไม่ร่วมสัญญกรรมเรื่องมาตรา 112 ที่ถีบตัวเองออกมาจากพรรคก้าวไกลก่อนที่จะจับมือกันฉีก MOU ก็เพราะว่า เขาบอกว่าไม่เห็นด้วยกับมาตรา 112 แต่พอวันนี้ทักษิณโดนคดี 112 พรรคก้าวไกลบอกว่าเห็นด้วยต้องนิรโทษกรรม 112 แสดงว่าเขาไม่ได้คิดเรื่องอื่น มันมีเหตุผลเดียวที่ต้องมาสนับสนุนพรรคก้าวไกลตอนนี้ของเพื่อไทยก็เพื่อให้ทักษิณชินวัตรรอดคดีมาตรา 112 ซึ่งวันที่ 18 เนี่ย วันที่ 18 จะกลายเป็น พื้นที่ใหม่ทางสงครามนิติศาสตร์ ทักษิณเนี่ยรู้ว่าตัวเองเพลี่ยงพล้ำรู้ว่าตัวเองข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรทักษิณจึงไม่พูดข้อเท็จจริง สิ่งที่ทักษิณทำอยู่สิ่งที่ทักษิณพูดอยู่จึงไม่ได้ต่อสู้ในข้อเท็จจริงไปต่อสู้ตั้งแต่ต้นว่ากระบวนการสอบสวนตั้งแต่ต้นถูกชี้นำถูกบังคับ ซึ่งประเด็นนี้คุณต้องทักท้วงตั้งแต่ต้นต้องขอความเป็นธรรมตั้งแต่ต้นไม่ใช่มาขอความเป็นธรรมในตอนนี้ เขารู้ว่าเขาเพลี่ยงพล้ำเขาจึงไปเอางานบุญมาทำงานบาป งานบุญงานบาปคืออะไร ก็ไปงานบุญบุญบวชเนี่ยที่คลองหกที่ธัญบุรีแต่ไม่ได้อวยพรคนบวช ไปพูดแก้ตัวให้กับตัวเอง ไปงานบุญแต่ไปทำบาปเขา ใช้เวทีบวชมาแก้ต่างคดีของตัวเอง เมื่อวานก็ไปงานวันเกิด ไปงานวันเกิดแทนที่จะอวยพรเจ้าของวันเกิดก็ไปแก้ตัวให้กับตัวเอง ไปใช้พื้นที่บุญทำบาป คนแบบนี้น่าจะทำอะไรปรบมือให้หรือถีบอ่ะ <laughs> เขาไปใช้พื้นที่ทุกอย่างเคลื่อนไหวทางการเมืองและทำหนักมากขึ้นนะตอนนี้นะ เคลื่อนไหวหนักขึ้นและดูอาการฟาดงวงฟาดงามมากขึ้นกระทบคนโน้นคนนี้ พูดง่ายๆภาษาการเมืองเขาเรียกว่าน๊อตหลุดน่ะ เพราะว่ารู้ว่าตัวเองเพลี่ยงพล้ำไม่สามารถสั่งการอะไรได้ เพราะกฎหมายมันเป็นกฎหมายกฎหมายมันเริ่มเข้มขึ้นมันปฏิเสธไม่ได้สิ่งที่ทักษิณพูด สิ่งที่ทักษิณมันปฏิเสธไม่ได้เพราะมันพูดมาจากปากทักษิณเอง หลักฐานมันมาจากปากอ่ะ มันไม่ใช่หลักฐานเพราะคนอื่นคิดว่าคนนั้นคิดว่าไม่ใช่ แต่หลักฐานมันเกิดจากปากของทักษิณดังนั้นข้อเท็จจริงมันเกิดจากปาก มันหาข้อเท็จจริงอื่นไม่ได้อีกแล้ว มันจะบอกว่าคนนั้นพูดเองคนนี้คิดว่าคนใส่ร้ายผมไม่ใช่แท้จริงมาจากปากของทักษิณมาจากจิตใจของทักษิณเองหลักฐานมันครบถ้วนสมบูรณ์ มันเหลือแต่ว่าจะให้ประกันหรือไม่ให้ประกัน เหตุที่ไม่ให้ประกันอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องย้ำเตือนกัน เพื่อเขาได้ยินเสียงเรา <laughs> ที่ต้องกล่าวไปลอยๆในอากาศเผื่อได้ยินเสียงเรา ข้อหนึ่งที่พูดไปแล้วว่า พฤติกรรมเคยหลบหนี อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วหนีมา17 ปี2อาจจะยุ่งเกี่ยว ต่อพยานหลักฐานทำให้รูปคดีเสียหาย อันนี้ก็พูดไปแล้วประเด็นหนึ่งก็คือว่าเขาไม่ได้สำนึกว่าเขาทำผิดแล้วพยายามเบี่ยงประเด็นมาตลอดกล่าวหาอัยการมาตลอดแสดงว่าไม่ได้เคารพกระบวนการยุติธรรมเลย ไม่ได้สำนึก ไอ้แบบนี้ สมควรที่จะไม่ให้ประกันตัวใช่ไม่ใช่ เพราะไม่ได้สำนึกพอไม่สำนึกแล้วยังกล่าวร้ายให้ร้ายกระบวนการยุติธรรมไทยอีก วันมา22 สิงหามาติดคุกได้นิดหน่อยขออภัยโทษในหลวงก็อภัยลดโทษให้ ในอภัยโทษที่เขียนไปเนี่ยบอกว่ารับผิดและสำนึกผิด นี่สำนึกผิดรับผิดแล้ว ในการกระทำที่ผ่านมารู้สึกผิดและรับผิดต่อการกระทำแต่ขอโอกาสแก้ตัวในอดีตในฐานะเป็นอดีตนายก แต่เวลาออกจากเรือนจำแบบที่ไม่เป็นธรรมไปพูดที่ธัญบุรีผมถูกใส่ร้าย มันสำนึกผิดตรงไหนอ่ะ มันรับผิดตรงไหนอ่ะ พูดกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำดีกาไปขออภัยโทษบอกผมสำนึกผิดผมขอรับผิดและขอโอกาสแก้ตัว แต่พอได้โอกาสไปพูดที่เวทีงานบวชบอกผมถูกใส่ร้ายผมไม่ได้ทำผิด อ๋อนี่มันลิงหลอกเจ้าชัดๆนั่นน่ะ ดังนั้นพฤติกรรมที่กล่าวมาผมถึงบอกว่าเป็นพฤติกรรมที่พิสูจน์และพิจารณาแล้วว่า คนนี้ไม่ได้สำนึกในการกระทำผิดของตัวเองมีพฤติกรรมในการที่จะทำลายหลักฐานและมีพฤติกรรมในการที่จะใช้อิทธิพลที่ พรรคของตัวเองบริหารประเทศอยู่เข้าไปยุ่งเกี่ยวและเกี่ยวพันกับพยานหลักฐานเหตุผล 2-3 ข้อนี้สมควรไม่ให้ประกันตัว กองทัพบกเราไปยื่นมาแล้ว วันจันทร์ที่ 17 ด้วยเหตุผลที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยวันจันทร์ที่ 17 เราจะไปหาอัยการสูงสุดกันอีกรอบครับพี่น้องครับ กองทัพบกเราก็ไปยื่นมาแล้วในฐานะผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษ กลัวว่าจดหมายอาจจะยังไม่ถึงอัยการ กลัวว่าท่านไม่ได้ฟังที่เราปราศัย ก็เลยต้องเอาข้อเท็จจริงเหล่านี้ไปยื่นให้ท่านกับมืออีกรอบหนึ่งดีไม่ดี